Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้าเกม PG อีกแล้ว <laughs> ลุยกับเกมดอกไม้ไฟวายแล้วกันนะผมนะช่วงเทศกาลช่วงนี้ช่วงเดือนเมษาก็น่าจะเป็นช่วงเทศกาลจุดบั้งไฟครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมเอามาขอเริ่มที่ bet ที่ไม่ค่อยเล่นแล้วกันเนาะ bet 10ก็เล่นบ่อยว่ะ ลอง bet 20แล้วกันมา ลอง bet 20ดู ส่วนมากมันถ้าเราเกิดว่าเรากดมันจะเป็น10 30 40 50ไปเลยอันนี้ bet 20มันไม่ค่อยขึ้น มันน่าจะแอบไว้ครับผมนะบอกเลยเรียบร้อยว่าแล้วไงโอ้โห หายใจยังไม่ทันเลยครับผม โอ้โหหายใจยังไม่พอ3ฟอดแม่งเข้าโบนัสว่ะ เข้าแล้วแตกด้วยนะเพื่อน มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอ้โห เข้าแล้วไม่แตกอีกแล้ว ส่วนมากแม่ง PG เนาะถ้าเกิดว่าแม่งโบนัสเข้าเร็วอะแม่งไม่เคยบวกเลย ดูดิดูมันทำ เดี๋ยวมันทำเบาไปเพื่อน สวยงามมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหไม่โดน สวย เคสวยเพื่อนมา โอ้โห ว่ะ267มาแบบนี้หน่อยดิ <laughs> พอมีแรงหน่อยเจอช็อตแบบนี้วาย2แถวตูมไปก่อนเลย400สวยตูมไปอีก 1,200 โอ้ยโดนเอาดิโอ้โหแม่งได้ช็อตเดียวจริงๆคุณผู้ชมนะในการเข้าโบนัสแม่ง10หมุนได้แค่ช็อตนี้แหละขออีกช็อตเพื่อนอย่าปล่อยให้ว่าวโอ้โห โอ้โหน่าเสียดายว่ะแม่งวาย2แถวอ่ะได้มา 1,959 ก็ยังดีครับผมเนาะดีกว่าไม่ได้ ปั๊บเข้าไปสวยงามเพื่อนอัพปั๊บอีกแล้วสวยเอาอีกโอ้ยไม่โดนอ่ะก้อนโตเหมือนเดิมครับผม440เอาละตอนนี้ 3,700 ละ อยู่ได้แล้วแหละจากที่ไปโดนชัยชินวินกับแม่นางใหญ่ตัวแสบเขียวปตาเล่นมาอ่ะสวยงามโอ้โหดอกนี้โดนอีก60ดอกนี้โดนอีก120ดอกนี้โดนอีก100โอ้โหดูดิดูมันรัวดูมันรัวโอ้โหเอาจัดไปครับผมนะก้อนโตอีกแล้ว720รางวัลเมกะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ขยับ bet ดูหน่อยมา นี่ละ40 bet หมาในตำนานครับผมไป10หมุน ปั๊บปั๊บปั๊บสวย สวยอยู่ ปั๊บโอ้โหไม่โดนว่ะได้2 combo เท่าไรเอ่ยอ่ะ880 มาอีกไหมเพื่อนมาอีกไหมเพื่อน เรียบร้อยเอาดิแม่งเข้าทุก bet ไปเลย <laughs> 10หมุนอีกแล้ว อุ้ยคุ้มแล้วเราตอนนี้อยู่ที่ 5,000 ละ ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวผมนะพอได้แก้กับคีโอพัตตาหน่อยก็ไปโดนคีโอพัตตามาก็น่าจะเยอะอยู่นะ <laughs> หลายเลยแหละ เดี๋ยวนี้แม่งแตกยากมากเลยคีโอพัตตา สวยเพื่อนไหลไปก่อนไหลไปไหลไปโอ้ยไม่ไหลว่ะ เรียบร้อยเฮ้ยเสียดายวายว่ะเอาหน่อยดิ คิวสวยงาม400%ยังไงต่อโอ้โหไม่โดน ก้อนโตอีกตามเคยครับผม840อ้าว2หมุนเพี้ยน2หมุน2หมุน ตุ๊บสวยโอ้ยเบาไปเพื่อน โอ้โหเบาไปหน่อยว่ะ รางวัลรวมผมนะ1,078ผมนะตอนนี้เสียงก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิมเท่าไหร่ผู้ชมนะเหมือนมีอะไรพันอยู่ในคอดูดิโอ้โหแม่งเข้าต่อเนื่องเลยว่ะ <coughs> สวยเอาดิเอาช็อตใหญ่ๆหน่อยดิ ได้สัก10,000ก็อุ่นใจละ ปั๊บเข้าไปสวยงามเพื่อน ปั๊บไปสวยงามโอ้ยยอมใจว่ะรอบนี้วายแถว2ไม่เข้าแล้วผมนะส่วนมากมาแต่แถว3ว่ะ มาแต่แถว3กับแถว4อะไรวะ โอ้โหไม่น่าจะถึง10,000หรอกแตกแบบนี้ มาหน่อยมาหน่อยเพื่อนโอ้โหเอาอีกแล้ว เอาละโอ้โห แม่งว้าวเลย496เหมือนมันจะยิ่งว่าวเรื่อยๆเนาะเหมือนยิ่งเข้าโบนัสแม่งยิ่งว่าวว่ะ ปั๊บสวยเอาอีกทีเอาแก้ตัวใหม่อีกทีเพื่อนโอ้โหยิ่งเข้ายิ่งลดว่ะ เอามา10หมุนอีกแล้วโอ้โหเข้าหลายรอบนะ 3-4 รอบแล้ว ปั๊บ ปั๊บเปิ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 บ ตูมเบาๆ96โอ้โหยอมใจมากเลยวายแถว2ไม่เข้าเลยว่ะ มันไปอยู่ไกลไปมันไปอยู่แถว3แถว4โอ้โห แม่งอยู่แถวสุดท้าย โอ้โหน่าจะไม่รอดละ สวยโอ้โหได้ช็อตเดียวสวยได้อยู่480อ่ะสวยเอาแถว3ยังไง โอ้โหโดน A อยู่นะ โดน A อยู่1,080สวยเพื่อน โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้อีกแล้ว1,940 2หมุนสุดท้าย ปั๊บเต็มนะโอ้โห มาอีก360เอาอีกสวย2 3 combo 4 combo ไปดิโอ้โห combo 4ไม่ได้1,520ครับผมนะรางวัล super mega รอบสุดท้ายยังได้อยู่ ยอม แม่งได้ตัวเดียวก็เบาเกินได้มา 3,722 ครับผมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะตอนนี้ก็แตกหมื่นเรียบร้อยแตก10,265ผมนะก็เอาละไม่ไปต่อแล้วผมนะก็อย่าลืมด้วยไปกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ